เอฟ ซี ไป พาเด็กๆวิ่งตอนตอนเที่ยวตอนเย็นนะกลับจากงานวันหน่อยวันนี้ไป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  นี่ตามหลังมาแล้ว เวลาเล่นตอนเย็น เอฟ ซี พักผ่อนนะไปที่โลหาน นี่เลย เอฟ ซี คลิปเราดูมีความสุขครับผมเด็กรอยยิ้ม ไม่ต้องซีเรียสฮะ ไปไปดูที่มีอะไรไหมไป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  มีไหมไหมไหม ดูสิ ไปดูสิเฮ้ย เร็ว มีไหมอะไรไม่แท็กอะไรแท็กเมื่อกี้ งานอะไรแท็กขึ้นแล้ว เอาอะไรแท็กแล้ว โอ้โหเร็ว โอ้ ต่อไป ดูสิมีอะไรไหม อืม โอ้โห โอ้ โห อ่าเดี๋ยวกันจังเลยฮะเดี๋ยวถุงเงินไปสิ เร็ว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 โดดตามเข้าไปเร็ว ไป เร็ว